อันนี้ฉันเอา
อันนี้ฉันเอา
ไม่ค่อยอ่ะ
เอาคืนเลย
ไม่อร่อย
เด็กๆน่าจะชอบ
อืมฉันชอบเลย
เธอเด็กเหรอ
อืม นั่นมันมี
เคยกินยังอันเนี้ย
ไม่เคยอ่ะตอน
ตอนเด็กๆฉันกินบ่อยมากฉันชอบมาก
ตอนเด็กๆผมต่างจังหวัดผมไม่รู้จักหรอกขนม้แบบเนี้ย
โอ ดราม่าอีกแล้ว อันนี้เขาบอกเผ็ดระดับหกใช่ป่ะ
น้ำจะชิมน้ำไหม ไม่รู้ระดับไหนไม่เห็นรู้สึกเลยเลย
แล้วแต่
ลุยครับ เนี่ยหมดแต่เดือนเก้าอ่ะ
แต่เราเพิ่งสั่งมาเดือนหนึ่ง
แล้วสั่งมาตอนเดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ไม่ต้องของหมดที่ใส่ไว้ให้เราอ่ะ
กล่องสุ่มไงสุ่มว่าหมดอายุหรือยังสุ่มว่าหมดอายุหรือยังยังยัง
โอ้โห
สำหรับ อี พี นี้นะคะเราสองคนจะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะที่อยู่ข้างหน้านี้เลยและกล่องสุ่มในแบบของเราก็ต้องเป็นของกินแน่นอนนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยนี่จากประเทศจีนจ้ะ
ใช่ครับ จีนครับผม
เกาหลีและอีกกล่องหนึ่งข้างหลังนี้นะคะจากญี่ปุ่นนะคะ
จากญี่ปุ่นครับแต่เรามีกฎนะฮะ
กดอะไรคะ
พอเปิดขึ้นมาควักลงไปได้เนี่ยมากินอันนั้นเลย
ใครกิน
ใครจับคนนั้นก็ต้องกินมาเรามาเริ่มเลยไม่เสียเวลาไม่รีรอ
กินได้ทุกอย่างหรือเปล่าก่อน
กินได้ดิซื้อมาเขาบอกเป็นเนี่ยเป็นรูปมีอาจจะอะไร
มีไอตรงไอติมเลยไม่รู้
ตัดละ
ถ้าไอติมก็ละลายแล้วไหมล่ะ ซึ่งถุงนี้นะคะเราซื้อมาในราคาสามร้อยห้าสิบบาท
หนักอยู่นะขนมเยอะอยู่
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง
ล้วงเลยลึกๆหน่อย
ล้วงเอากินเลยเหรอ
กินเลยจะเจอแล้วกินเลยต้องกินด้วยเวเฟอร์เวเฟอร์นี่เป็นรสชาติยังไงอ่ะเหมือนรสชาตินมนะ
แล้วฉันต้องกินด้วยเหรอ นมนมเอาให้กล้องดูใกล้ๆไหมตอนนี้กล้องไม่น่าเห็นแน่ๆเลย
อ่า นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวฉันล้วงต่อเลยดีกว่าเฮ้ยมันมีมันมีเยอะอยู่นะในเนี้ยไม่น้อยเหมาะกับว่าช่วงปีใหม่อ่ะให้เด็กๆไปสุ่มกันได้เป็นขนมจากจีนทั้งหมด
นมนะครับ เยอะ นมบ้างเลยไม่เปล่า
ฉันเอานี้ดีกว่าอันนี้ดูกลมๆ
เออหยิบเลย
อันนี้ดูกลมๆ
อืม
ไม่รู้อะไร
ไปดูดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะใครอ่านภาษาจีนออกอ๋อตากล้องเราอ่านออกแปลว่าอะไรคะคุณ ข้าว เป็นข้าวเป็นข้าว
เป็นข้าว ข้าวพองป่ะอ่ะแกะกินไปชิมดูเป็นยังไงอืม
เดี๋ยวนะแหมอยากฉันกินเหลือเกินนะ
อ่าแกะอย่างนี้
โอ๊ยอันนี้ดูโอเค
อ๋อเหมือนเวลาเมื่อก่อนตอนเล่นเกมเคาน์เตอร์ที่มันเป็นขนมถุงๆใสๆแล้วมันเรียงๆอยู่อ่ะเป็นหลายแท่งใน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 ถุงเดียวอ่ะ
นี่ ไม่เหมือนขนม
ห้าบาทสิบบาทไอ้ขนมสิบบาท something สักอย่างอะชิมดูดิมันเค็มๆเปล่า
บ้านเราอะไรนะ
หรือหวานๆมันจะจืดไม่เอาละ
จืดๆอ่ะ
อ่ะนี่อะไรเนี่ย
ปลาหมึกว่ะ
อืม อร่อยดี คล้ายๆแบบ เหมือนแบบเป็นปลาแผ่นอะในบ้านเราอย่างนั้นอะแต่พอมันเป็นเป็นสไตล์จีนจะมีกลิ่นเหมือนหม่าล่านิดๆอยู่อย่างเนี้ยแล้วมีงาอร่อยดีใช้ได้เลยเหมือนฟองเต้าหู้เลยประมาณนี้ขนม เอ บี ซี เวอร์ชันจีนขอข้ามไปเลยได้ไหม
ไม่ได้จับไปได้ต้องกิน
แหมจับอะไรกันได้ต้องกินขอโทษนะครับมาถ่ายตรงนี้หน่อยแหมได้ต้องกินมันไม่กินสักอันนึงอะมันกินไปชิ้นเดียว
ฉันกินฉันกินนิดนึง
ทำเป็นโม้เดินบอกจับอะไรได้ต้องกินไอเรากินเยอะของมันนี่กองไว้เต็มเลยคุณคุณไม่ดีเดี๋ยวดิ
ฉัน
แหม
เราบอกว่าให้ชิม
คือว่าเราเทเลยไหมดูมีอะไรบ้าง
อาเทเลยสามร้อยห้าสิบบาทมีอะไรบ้าง
เออ มาร้อยสิบบาทมีอะไรบ้างเอามาดูกันเลย
หูมันเยอะนะ
ไม่น้อยไม่น้อย
ทั้งหมดนี้คืออยู่ในถุงสามร้อยห้าสิบบาทมีบ๊วยไหมอ่ะ
ไม่มีแต่ว่าขนมก็จะเป็นเป็นประมาณนี้เนาะแต่จริงๆมัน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 มีที่มันแบบถุงที่มันราคาสูงกว่านี้เนาะอาจจะเจออย่างอื่นที่มันแบบมีมูลค่ามากกว่านี้
เฮ้ยอันนี้น่ากิน ชิมอันนี้ไหมอันนี้น่า
อาแกะชิมดูเลย
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร แครกเกอร์ที่มันเป็นชีสอะชีสชีส
อันนี้ก็เหมือนข้าวเกรียบข้าวเกรียบกุ้งชีสของบ้านเขาแหละแต่อร่อยดีนะหอมดี
อร่อยไหม
อืม
อืมกรอบดี
อืม
แล้วเพลินๆทั้งหมดนี่นะคะคือสามร้อยห้าสิบบาท
อ่ะกรองไว้ก่อนกรองไว้ก่อน
ซื้อไปให้แบบว่าเด็กๆเล่นกันในช่วงปีใหม่ได้ดูของอะไรต่อเกาหลีไหม
ใช่ มาหรือมาอืม
อันนี้คือกล่องของเกาหลี ซึ่งเราซื้อมาในมูลค่าห้าร้อยบาทนะคะเดี๋ยวสิคุณใจเย็นๆนะคะ
ระวังมือระวังมือ มาแล้วอ๋อ กล่องนี้เขาแพ็คมาให้เลยว่าห้าร้อยบาทมีอะไรบ้างที่เขาใส่มาให้
อืมขนมเกาหลีห้าร้อยบาทนะคะจะประกอบไปด้วย
นี่แหละ อันนี้ก่อนเลยอะ
รสอะไรอ่ะ
มาม่าเกาหลีลำยอนลำยอนรสเผ็ดแหละ something สักอย่างหนึ่ง
เออน่าจะเผ็ดเพราะมีแบบแลดูอ๋อนี่ไงระดับความเผ็ดป่ะหกใช่ไหม
หก ใช่
อันนี้ถูกใจเราแล้ว
เออ
ปกติว่าขายซองเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวให้ที่ออฟฟิศทำให้กินเลยอยากกิน
อะไรเนี่ยเป็นขนมปังที่มันแบบ
ไปด้วยครับทำครับขอบคุณมากครับ
มีไส้อยู่ข้างในอ่ะ
แกะเลยมาชิมเป็นไร
มันเป็นขนมปังนุ่มๆเหมือนเหมือนขนมไข่บ้านเราไหมแล้วมีไส้ช็อกโกแลตและอันนี้คือ
เออลองแกะดูลองแกะดู
อันนี้ก็เป็นขนมสตรอเบอรี่
เหมือนโคลอนแหละเป็นโคลอนสตรอเบอรี่ไอ้ขนม
แกรนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนอ่ะ
ขนมปลาอ่ะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวแกะดูข้างในเป็นยังไงเป็นลูกที่ปลาแบบนี้นะฮะ
เอารูปปลาเลยเหรอไหนดูดิ
อืม แล้วข้างในเอ๊ะไม่มีไส้
อ้าวมีดิ
มันเป็นไส้เหรอเนี่ย
หรือว่าเป็นแบบขนม
อ๋อไส้ไส้ช็อกโกแลต
ขนมสุ่มเหรอมีไส้บางอันแล้วก็ไม่มีไส้บางอันหรือเปล่า มีไส้เปล่ามีไส้
ได้อยู่ มี
มีไส้ไส้ช็อกโกแลต
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้อยู่
อ่ะอันนี้เหมือนเป็นโคลอนบ้านเราอารมณ์นั้น
อืม
อ่ะอีกอันนึง
คืออันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างห้าร้อยบาทเราก็ไม่รู้ราคาจริงว่ามันคุ้มหรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไรซื้อมาบันเทิงดีลองดูแล้วว่าเป็นยังไง
อันนี้กับอันนี้มันคล้ายอันนี้มันก็เหมือนเป็นคุกกี้แบบนิ่มๆอ่ะ
อืม
คือมันไส้ครีม ของลอตเต้นะอร่อยเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะทุกคนอันนี้อร่อย
โอ้ยอันนี้เข้มข้นมากเลยอ่ะเธอชิมดิอันนี้รสชาติมัน rich มากเลยอ่ะไอตัวไส้มันอ่ะ
เอ้ยหอมด้วย
อร่อยมาก
อืมข้างนอกมันจะกรอบๆข้างในมันจะนุ่มๆรสสตรอเบอรี่
อืม อันนี้ recommend
ถึงบอกขนมบางอย่างอ่ะถ้าเกิดเราไม่ซื้อกล่องสุ่มเราอาจจะไม่ไม่ซื้อกินอ่ะ
ไม่ไม่ซื้อมันกินอ่ะถูกต้องจริง
อันนี้อร่อยอ่ะ
นี่นี่ก็มีอีกอันนึงเป็นช็อกโกแลต
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันคนละยี่ห้ออย่างนี้อร่อยแน่นอน
มันก็ เธอแกะทุกวันเลยเหรอกินหมดไหมเนี่ย แล้วเขาก็มีอันนี้ให้อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นรสซีฟู้ด
อ่ะ อ๋อซีฟู้ด
แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เป็น
อันนี้รสพิซซ่ามันเป็นเหมือน
ใช่เหรอ
มันฝรั่งเอ้ยไม่ใช่รสคาโบนาร่า
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่คาโบนาร่าพูดผิดลาซานญ่า
เออ
เกือบถึงแล้ว พิซซ่าคาโบนาร่าไปจะให้คือลาซานญ่าครับ
ลาซะ มันเละเหรอ
มันเละมาเมื่อไหร่ชิมนะครับ
เอารสชาติเอารสชาติ ได้
อร่อย อร่อยเลย
มันมันได้รสลาซานญ่าไหมล่ะ
ได้นะแต่พอดีกินไปหลายอย่างก็ไม่ล้างปากก่อนไง
นี่
ไอ้อันนี้นะน่าจะคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นโลโลเหมือนกัน
คล้ายๆกันเหรอ
อ่านก็อ่านไม่ออกไม่เป็นไรกินอย่างเดียวพอ
แต่อันที่เหลือสามอันแล้วก็จะมีที่เหลืออีกสามอันนี้นะคะจะให้ดูมันคล้ายกันคล้ายกันไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อเป็นลูกบอลแบบนี้เออคล้ายๆหมดเลยเหมือนเหมือนคล้ายเอแคลร์
อุ้ยเหมือนเอแคลร์เหรอ เอ้ยไม่เคยกินขนมกรอบแบบนี้อ่ะ
คล้ายๆเอแคลร์นี่
ชิมสิ
อ่ะต้องชิมหน่อย
ชิมด้วยสิ
ลุยฮะ
อ่ะเธอชิมก่อนแล้วจะบอกฉันว่าเป็นไง
ไม่ค่อย
เอาคืนเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้นี่ดีกว่าเยอะเลยชอบมากกว่าแต่ดีนะ
อันนี้แนะนำอร่อยอันนี้อร่อยอ่ะ
ขนมขนมแต่ละเชื้อชาติเนี่ยอ่านซองแบบไม่เป็นไรเข้าปากรู้รสชาติเหมือนกันว่ารสชาติถูกปากหรือเปล่า
อันแล้วก็จะมีอีกสาม อันเอายืดๆเอายืดๆอ่ะ
มี มันเป็นเหมือนกับข้าวเนาะ
อืม
เพราะว่าเกาหลีเขาก็ทำข้าวเหมือนกันบ้านเรานี่อ่ะโอ้ยมันนุ่มๆจริงๆด้วยอ้าว
ลองสิ
ของลอตเต้นะเฟ้ย แกะเลยนี่ครับเป็นแบบนี้ แล้วข้างใน
อ๋อโมจิโมจิ
โมจิไง
เขาเรียกโมจิเหอะ
มันยืดเห็นไหม
โอ้โห
อือหือมันมีไส้อยู่ด้วย
โอ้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 
อร่อย
ฉันจะไม่เอาเปรียบเธอฉันจะลองชิมด้วย มันต้องยัดมาขนาดนั้น
นี่อร่อย
อืมหนึบหนึบ
อืม
อืมอย่างเงี้ย
แป้งข้าวนี่อร่อย
เด็กๆน่าจะชอบ
อืมฉันชอบเลย
อืมเธอเด็กเหรอ
อืม
อืม
แล้วมันมีผงช็อกโกแลตอยู่ผงโกโก้อร่อยมากมันดี
กล่องนี้คือห้าร้อยทีนี้เรามาดูของญี่ปุ่นไหม
อืม
ของญี่ปุ่นเราดูซิว่าจะมีขนมแปลกๆไหม มาแล้ว อันนี้คือราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนี่
นี่ลูก
นี่พอญี่ปุ่นปุ๊บฮอกไกโดมาเลยจ้ะอันนี้คิดว่าเป็นชีส
ไหนมาแกะดูดิ
ของญี่ปุ่น packaging มันแบบ cute อ่ะเอ้ย
โอ้ย เนี่ยของของญี่ปุ่นเยอะมากของญี่ปุ่นมีตรง
เอาคุณจะเกาหลีก่อนใช่ไหม
อย่างที่บอก packaging เขาได้แล้วก็นี่ฮะ
อ่ะเอาเกาหลีก่อนอ่ะอ่ะหุยหอม
เยี่ยมมากฟินมาก
ขอชิมน้ำหน่อย
อาจจะชิมน้ำให้ชิมน้ำไป
อันนี้เขาบอกเผ็ดระดับหกใช่ป่ะ
ไม่รู้ระดับไหนไม่เห็นรู้สึกเลยเลย
แล้วแต่
ลุยครับ
ปกติไอ้พวกนี้มันขายห่อเท่าไหร่
หืม
อยากรู้อะ
ตั้งแต่สามสิบกว่าบาทขึ้นไป ถึงห้าสิบแล้วแต่
โอ้เผ็ดอยู่
เหรอ
อร่อยด้วย
อร่อย
เฮ้ยเก็บซองไว้สิ
เปิดกล่องสุ่มมาเจอเนี่ยใจฟูเลย
เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อันเนี้ยซีซี่มากะลอง
ซีซี่มากะลอง
you know ซีซี่มากะลองไหนมาลองดูดิวงดี อ๋อแล้วเปิดมาห่ออย่างนี้อีก
อ๋อเธอให้ฉัน search ว่าอะไรเหรอ
อ่าเป็น packaging อย่างนี้ ซีซี่มากะลองราคาเท่าไหร่อ่ะ
มีขายหลายราคาเลยอ่ะ อันเนี้ยคือเรากล่องนี้เราซื้อมาที่ราคาสองเก้าเก้าเนาะ
อืม
อันเนี้ยเขาขายกันตั้งแต่ราคาเนี่ยสี่สิบสองบาทสี่สิบห้าบาทสี่สิบเก้าบาท
เฮ้ยทั้งคุ้มมากนะเธอดูทั้งกล่องนี้มีกี่อย่าง
เอ้ยมีบางเพจขายเจ็ดสิบเก้าบาท
ดูดิมันมันมีกี่อย่างซื้อกล่องนี้มาสามร้อยบาทนี่ห้าสิบบาทแล้วอะ
ไม่เธอเปิดให้ดูก่อน เอ้ยอันนี้อ่ะเดี๋ยวว่าจะชิม
เนี่ยเดี๋ยวนี้นี่ดิอันนี้เหมือนขนมทุกชาติมารวมกันเลยอะ
เออมันไม่ใช่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่ญี่ปุ่นล้วนๆเอานี้มาอะอันนี้
อันนี้ก็ไม่ญี่ปุ่นไหมอันเนี้ยมันคือขนมที่เรากินตอนเด็ก
มันคือภาษาญี่ปุ่นจะไม่ญี่ปุ่นได้ยังไง
อ้าวมันไม่ใช่ของฝรั่งเหรอ
อือ
เธอชิมอันเธอเคยกินยังอันเนี้ย
ไม่เคยอะ
ตอนเด็กๆฉันกินบ่อยมากฉันชอบมาก
ตอนเด็กๆผมต่างจังหวัดผมไม่รู้จักหรอกขนมแบบนี้
โอ้ ดราม่าอีกแล้ว เฮ้ยอย่าง
โอ้โหนี่นี่นี่
ตอนเด็กๆชอบกินมาก ใครชอบกินอันนี้
มาเป็นถาดพายแบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรมันเขียนว่าช็อก
Crisp Choco มันเหมือนเป็นคอนเฟลกแต่แบบเป็นใช่ถูกต้อง
เคลือบช็อกโกแลตอยู่ มาลุยครับ
ตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคืออร่อยสุดๆ อร่อยปะ <laughs> ไม่ตอนเด็กสำหรับเด็ก
อ่ะแก้วคุณผู้หญิงเป็นนั้นอร่อยนี้อร่อยอร่อย
ไม่อร่อยกว่าถามจริง
อร่อย
อ้าวฉันทำไมฉันหักไม่ได้อะ
อร่อยจริงนะทำหน้าอย่างนี้เหมือนเข้มข้นมากเข้มข้นจริงอืมแล้วนี่เหมือนชอบชอบกินไงที่มันเป็นชีสเค็มๆอ่ะ
เห็นไหมอร่อย อ๋อ เออแกะดิ ไหนชิมดิ
ชิมดู มีความหวานนิดๆแต่อร่อยดีมันไม่กรอบแค่เดียว โดนน้ำลายแล้วมันยุบไปเลย
อืม เออ
อร่อย
อันเนี้ยรสชาติเหมือนอะไรรู้ไหมทุกคนเกิดทันไหม ลิงโก้สตาร์
โอ้โหรุ่นนั้น
เหมือนปะ
เหมือนเหมือนเลยเหมือนลิงโก้สตาร์มาก
คือลิงโก้สตาร์ซึ่งตอนเด็กๆชอบมากแล้วหายไปแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
โอ้โห แล้วอยู่หายไปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อายุสามสามสิบ up นี่คุณอาจจะไม่รู้จักลิงโก้สตาร์นะฮะ
ที่ดีที่ดีสามสิบห้าห้า
ดีที่ผมสี่สิบไปละแล้วความจริง
อันนี้ให้อันนี้คือ
เฮ้ย
ทำไม อันนี้นับเป็นหนึ่งชิ้นปะ
อันนี้เหมือนเงินก้นถุงไงเธอเงินก้นถุงให้พกเอาไว้ให้โชคดีเนี่ยเป็นขนมก้นกล่องไงอะไรเล็กแค่นี้ อ่ะพี่ให้
เฮ้ยเขามีสองอัน
อืม อือหือ
เฮ้ย
อันนี้เป็นขนมเซมเบ้ป่ะ
ใช่ แต่ฉันว่าเธอชิมอันนี้เหอะ
อีหยังวะ เหมือนเป็นข้าวข้าวพองเนาะอืมอันนี้อร่อย
เหรอ เอามีอันเดียว เอามาชิมดิ
อร่อยเลย
อืมอืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย มันไม่ได้ มันไม่แข็งนะ มัน
เออ
เขาเรียกว่ามันฟูฟูอ่ะ
บรรยายไม่ถูกอ่ะรสชาติแบบ
มันกรอบแต่ฟูฟูจริงๆซื้อกล่องสุ่มอะซื้อราคาประมาณนึงเนาะ
พอก่อนเนอะ
แล้วก็เอาไปเล่นสนุกกันในครอบครัว
ใช่ครับ ใช่
อย่าไปซีเรียสมาก
อันนี้อัลมอนด์ช็อกใช่ป่ะ
เฮ้ย อันนี้ดูดี
อืม
อ่ะเธอชิมชีส ฉันจะชิมอันนี้ มันเป็นชีสอ่ะฉันว่าเธอน่าจะชอบกิน
ลุยฮะ
เธอชอบกินชีสไง
มันไม่ชีส
อ้าว
มันอะไรก็ไม่รู้
ไม่ work เหรอ
ไม่ work ด้วย
ให้คนที่บ้านทางบ้านดูเหมือนชีสไหม เหมือน
ได้อยู่แต่ว่าเราแค่ไม่ชอบรสชาติแบบนี้นั่นเอง
มันเป็นไง นมนม
นมนมอ่ะหน่อย
อ๋อ นมไม่ชอบกินนมเหรอจ๊ะ
ๆชอบมากเลย
อันนี้นะคะ จากกล่องญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นอัลมอนด์ choco stick
เอาไว้ดีชิมเลย
อืม อร่อย
เฮ้ยอันนี้เป็นเยลลี่จับแล้วข้างในมันลื่นๆรสมะม่วงด้วยชิมเลยมา อืม อืม
มันเป็นแผ่นอย่างนี้เหรอ
อืม อืม
น่าเกลียด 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 อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยอันนี้รสชาติเย็นรสเลย
อ๋อ ต้องแช่เย็น ใช่
อืมอันนี้ฉันเอา
อันนี้ฉันเอา
เอาละทุกคนครับกล่องสุ่มทั้งสามกล่องห้าร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยเก้าสิบมูลค่าห้าร้อยเป็นแปดร้อยห้าสิบ
บวกซั่วห้าร้อยบวกกับ
เอ้ยเป็นพันหนึ่งร้อยสี่สิบป่ะ
สองเก้าเก้าก็เป็นเจ็ดเก้าเก้า
อ๋อสามร้อยอ่าเจ็ดเก้าเก้า
แล้วบวกสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็แปดร้อยบวกสามร้อยห้าสิบก็เป็นพันหนึ่งร้อยห้าสิบไป
อืม ประมาณนี้แหละ
พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้
ได้มาหมดนี่
ถือว่าคุ้มนะ
เยอะมาก
คุ้มครับคุ้มคุ้ม
แล้วมันก็สนุกดี แล้วก็ได้ชิมขนมอะไรที่เราแบบไม่เคยกินด้วย
อืม ที่ธรรมดาถ้าเราเดินผ่านเราจะผ่านมันไปเลยเราจะไม่หยุดชิมแน่นอนแต่วันนี้ได้ชิมถือว่าคุ้มค่ามากๆ
แต่เดี๋ยวนะ ของจีนอะ หมดอายุเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันมีความรู้สึกว่า
อ๋ออันนี้หมดอายุแล้วแต่ว่าให้ทุกคนดูให้ดีนะครับ
แต่ว่าเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยหมดตั้งปีสองสองเดือนเก้า
อันนี้ก็หมดอายุแล้ว เราสั่งมาเดือนนึงเนี่ย
เราสั่งมาประมาณเดือนหนึ่ง
แต่อันนี้มันหมดตั้งแต่เดือนสิบ
ก่อนเดือนหนึ่งของเราเหรอเนี่ยของเกาหลีก็หมดปีสองสอง
ของจีนเนี่ยระวังนะ
ถามวันหมดอายุเขาด้วยละกันก่อนซื้อ
อันนี้ก็หมดอายุแล้วเอาแล้ว
แล้วที่เรากินก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนกินก็ไม่ตั้งเยอะ
แล้วที่กินก็ทั้งหมดหมดอายุหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ยหรือเขาปั๊มวันผิดเธอ
เขาไม่ปั๊มวันผิดอย่าอย่ากรุณาอย่ามองโลกในแง่ดีครับ อันนี้หมดแล้วเกลี้ยงเลย กล่องนี้ห้าร้อยบาทจากจีนที่เรากินไปตั้งแต่ตอนแรกหลายๆชิ้นนั้นมันหมดอายุหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเพิ่งหมดอายุไปเมื่อประมาณเดือนสองเดือน
ไม่เป็นไรเหรอ
เมื่อคงทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะธรรมดามันต้องตีอายุเผื่ออยู่แล้ว
เหรอ
เนี่ยหมดแต่เดือนเก้าอ่ะ
แต่เราเพิ่งสั่งมาเดือนหนึ่ง
แล้วสั่งมาตอนเดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ไม่ต้องของหมดอายุใส่ไว้ให้เราอ่ะ
กล่องสุ่มไงสุ่มว่าหมดอายุหรือยังสุ่มว่าหมดอายุหรือยังยังยัง
โอ้โห บัดซบจังเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับตามนั้น
เจอกันใน อี พี หน้าอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะถ้าเราแอดมิดไปเอ่อจะมี
อืม
อี พี ที่โรงพยาบาล
ถูกต้องครับบ๊ายบายครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe อาจารย์สองคนด้วยนะครับว่าเราต้องสุ่มคราวหน้าสุ่มใหม่ก็สุ่มใหม่คราวหน้าจะสุ่มใหม่เลยจะสุ่มจากเพจด้วยว่าเพจไหนบ้างเอางี้ดีกว่ามาชักหมั่นไส้ละเอาของเสียมาให้เราได้อารมณ์เสียเลยโอเคครับบ๊ายบายครับ